สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวหรรษาจะมาทำแกงคั่วไก่นะคะ โดยใช้พริกแกงใต้ค่ะ เราก็ใส่น้ำมันนะคะ แล้วก็เปิดเตาค่ะ เดี๋ยวรอให้น้ำมันร้อนค่ะ พอน้ำมันร้อนนะคะ เราก็ใส่พริกแกงใต้ลงไปผัดค่ะ พริกแกงใต้นี่เราทำคลิปให้ดูแล้วนะคะ อยู่ใต้ลิงก์ค่ะ พอเขาหอมแล้วนะคะ เราก็จะใส่ไก่ค่ะ เราใช้เป็นสะโพกไก่นะคะ พอไก่เขาเริ่มสุกนิดนึงนะคะ เราก็ใส่น้ำลงไปค่ะ ระหว่างที่ต้มไก่นะคะ เราก็คอยกลับด้านเขาค่ะ เขาจะได้สุกทั่วๆค่ะ พอน้ำเขาเริ่มงวดนะคะ อันนี้เขาน่าจะงวดมาประมาณครึ่งหนึ่งค่ะ เราก็จะมาปรุงรสค่ะ น้ำปลาค่ะ น้ำตาลปี๊บค่ะ อย่างสุดท้ายนะคะก็คือใบมะกรูดแล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงหั่นฉลับค่ะ อันนี้เราเปิดไฟแรงนะคะ ให้น้ำเขาระเหยค่ะ พอน้ำระเหยไปในระดับที่เราพอใจนะคะ เราก็ปิดเตาได้เลยค่ะ สำหรับแกงคั่วไก่นะคะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ สำหรับวันนี้ครัวหรรษาขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ